วิตามินอีนะคะก็คือวิตามินที่มีความจำเป็นต่อร่างกายค่ะ เป็นวิตามินที่ร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้นะคะ แล้วก็ไม่ละลายน้ำด้วยค่ะ ซึ่งวิตามินอีค่ะจะมีอยู่ สอง รูปแบบนะคะ ก็คือโทโคฟีนอลนะคะจะเป็นรูปแบบที่อิ่มตัวค่ะ แล้วก็โทโคไตรอีนอลนะคะจะเป็นรูปแบบวิตามินอีที่ไม่อิ่มตัวค่ะ ซึ่งทั้งสองเนี่ยค่ะมีความจำเป็นต่อร่างกาย แล้วก็ละลายในไขมันนะคะ จึงถูกสะสมไว้ในตับ ร่างกายจะไม่ค่อยขับออกไปกับน้ำค่ะ การที่มันสะสมไว้ในตับเนี่ย ร่างกายก็จะค่อยๆไปดึงมาใช้เมื่อมีความจำเป็นค่ะ วิตามินอีนะคะจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระหรือว่า antioxidant ที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ซึ่งสารตัวนี้นะคะจะสำคัญกับร่างกายในส่วนของการเสริมสร้างเซลล์นะคะ ไม่ให้เสียหายหรือว่าแห้งเหี่ยวได้ง่ายค่ะ ช่วยยับยั้งการเสื่อมสลายของเซลล์ผิว เซลล์ผิวที่เหี่ยวย่นแล้วก็ที่เกิดริ้วรอยต่างๆค่ะ